สวัสดีค่ะเพื่อนๆยายนิดจะพาเพื่อนๆมาทำ หมูฮ้องนะคะเพื่อนๆหมูฮ้องนะคะเพื่อนๆเป็นเมนูของภาคใต้นะคะเป็นอาหารของภาคใต้นะคะ จะนิยมทำในวันตรุษจีนนะคะหรือว่าวันธรรมดาเขาก็ทำกันนะคะ พอดีได้หมูสวยๆมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีเครื่องปรุงอะไรบ้างนะคะเพื่อนๆ ก็จะมี พริกไทยนะคะไม้หวานหรือว่าอบเชยนะคะทางภาคใต้ก็จะเรียกไม้หวานนะคะเพื่อนๆแล้วก็ใบกะวานนะคะเพื่อนๆใบกะวาน น้ำตาลปี๊บ อันนี้ก็เป็นพริกไทยนะคะ แต่เป็นคนละชนิดกับพริกไทยอันนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็จะมีกรานพู โป๊ยกั๊กนะคะ โป๊ยกั๊กหรือว่าจัน10 กลีบหรือว่า9 กลีบนะคะเพื่อนๆคือโป๊ยกั๊กนะคะก็จะมีเกลือ แล้วก็ซีอิ๊วดำนะคะมีเท่านี้นะคะถ้าใครไม่มีน้ำตาลมะพร้าวก็จะใช้ น้ำตาลทรายก็ได้นะคะเดี๋ยวเรามาหั่นหมูกันเลยค่ะยายนิดมีหมูอยู่ประมาณสัก1.5 กิโลนะคะเพื่อนๆ2 ชิ้นนะคะ ชิ้นนี้มัน8 ขีดนะคะเพื่อนๆ อันนี้6 ขีดกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นกันเลยค่ะ ก็จะทำชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ ก็ชิ้นอยู่ประมาณนี้นะคะ เป็นหมูที่ชั้นสวยงามมากนะคะเพื่อนๆเราจะใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปเลยนะคะเพื่อนๆน้ำตาลนะคะ น้ำตาลปี๊บ ยังไม่ลืมบอกนะคะใส่หอมกระเทียมลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วดำ เพื่อความสวยงามนะคะ เกลือ ก็จะออกรสเค็มๆหวานๆนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เราก็จะนำมาคั่วนะคะไม่ใส่น้ำนะคะตอนนี้คือยังไม่ใส่น้ำนะ ก็จะนำมาคั่วให้หอมก่อนนะคะ จนหนังหมูตึงนะคะเพื่อนๆถึงจะใส่น้ำนะคะ ก็จะคั่วไปให้มันเข้าเนื้อนะคะ ให้หนังหมูมันตึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำนะคะเพื่อนๆหนังหมูก็ตึงแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะใส่น้ำลงไปนะคะ ใส่น้ำลงไป พอคลุกคลิกนะคะไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดฝานะคะปิดฝาหม้อไว้ ให้เขาต้มไปเรื่อยๆจนหมูแววนะคะขึ้นสีแววนะคะเพื่อนๆ หมูฮ้องของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาตักใส่จานกันค่ะ หมูฮ้องของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ